สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่ครับ ทางเพจราคาคุยนะครับ เพจฟุตบอลดีๆ ที่ มี กูรูหลายท่านนะครับ มากหน้าหลายตาเลยสับเปลี่ยนกันมาให้ทัศนะนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในวันพุธนะครับ 24 เมษายนครับ ผมจะพูดถึงเกมพรีเมียร์ลีก 1 คู่นะครับ เป็นการพบกันของวูล์ฟแฮมป์ตันครับ เจอกับอาร์เซนอลนะครับ คู่นี้มีความหมายต่อทั้ง 2 ทีมนะวูล์ฟแฮมป์ตัน ลุ้นที่ 7 อยู่นะครับ ที่ 7 นี่จะได้ไปอาจจะได้ไปยูโรปาลีกนะครับ โควต้ามันจะลดลงมา ถ้าเกิดแมนซิตี้ได้แชมป์เอฟเอคัพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน อาร์เซนอลลุ้น top four ก็แน่นอนแหละอย่างที่ทราบกัน ตอนนี้วูล์ฟแฮมป์ตันผลงานรูดลงไปครับ ตั้งแต่ไปเสียคนมาใน FA ครับรอบรองนะครับ ที่แพ้วัตฟอร์ด หลังจากนั้นนี่ผลงานตกเลยนะครับ แพ้เซาท์แฮมป์ตัน เสมอในบ้านกับไบรตันนะครับ ตอนนี้หล่นไปเป็นอันดับ 10 แล้วนะครับ แต่ว่าแต้มก็ยังตามอันดับ 7 อยู่ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะยังลุ้นได้สบายๆ วันนี้กลับมามีลุ้นแน่อาร์เซนอลเนี่ย ผมว่าปัญหาอยู่ที่อาร์เซนอลมากกว่าครับอาร์เซนอลกลายเป็นทีมที่เราจับทางไม่ได้แล้วนะครับว่า เฮ้ยมึงเวทไหนวะเนี่ย โอ้โห คือบทจะแพ้ก็แพ้ดื้อๆนะครับ อย่างเกมล่าสุดเนี่ย แพ้คาบ้านต่อคริสตัลพาเลซเลยนะครับ นอกบ้านก็เป็นสิ่งที่อาร์เซนอล ไม่ดีมาตลอดอยู่แล้ววันนี้ต้องมาเยือนวูฟด้วย อ่ะผมมองจุดหนึ่งแล้วกันผมมองว่าวูฟเนี่ย เป็นทีมประหลาดนะครับ ไม่ว่าจะผลงานแย่หรืออะไรมาก็ตาม เวลาเจอทีมใหญ่ปุ๊บเนี่ยเหมือนทุกอย่างครับ มันกลับมาจูนกันใหม่ครับ เหมือนทุกอย่างมัน refresh ครับ มันแบบ นักเตะอยู่ๆก็กลับมีพลังฮึดนะฮะ ผมเชื่อวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งวันที่วูฟทำได้ดีอีกนะครับ จัดวูฟไปครับ ผมดูแล้วนะอาร์เซนอลเนี่ย ไม่ว่าจะเหย้าจะเยือนตอนนี้ปัญหามันมีเยอะละแนวรับครับโอ้โห แนวรับนี่ละเลงกันซะเละเลยนะฮะ แล้วก็ เกมรุกก็ใช้โอกาสเปลืองครับ วันนี้เชียร์วูฟแฮมป์ตันครับในบ้าน แล้วก็เรทฝั่งไหนก็ได้แบบนี้ครับ อิงเจ้าถิ่นไว้นะครับ ก็ฝากไว้หนึ่งตัวกับวูฟแฮมป์ตันนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับซันนี่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ